น้ำเป็นสิ่งจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ทั้งพืชและสัตว์ รวมถึงมนุษย์ ที่ยังมีความจำเป็นในการใช้ทรัพยากรน้ำทั้งในภาคเกษตรกรรม และภาคอุตสาหกรรม ดังคำกล่าวที่ว่า น้ำคือชีวิต แม่น้ำแม่กลองและแม่น้ำเจ้าพระยาบางส่วน เป็นแหล่งกำเนิดแม่น้ำท่าจีน ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงชาวจังหวัดนครปฐมและสมุทรสาคร อีกทั้งยังเป็นแหล่งผลิตน้ำประปาที่สำคัญของบริษัทน้ำประปาไทยจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำประปาที่มีคุณภาพ และจ่ายให้กับการประปาส่วนภูมิภาค เพื่อรองรับความต้องการของผู้ใช้น้ำที่มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในจังหวัดนครปฐมและสมุทรสาคร ดังนั้น บริษัทได้ตระหนักถึงบริเวณแหล่งกำเนิดของแม่น้ำท่าจีนที่เสื่อมโทรม จึงริเริ่มโครงการหนึ่งล้านกล้าสร้างป่าต้นน้ำ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน บริษัทน้ำประปาไทยจำกัดมหาชน ได้จัดโครงการนี้ขึ้นบริเวณอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ หมู่บ้านอีต่อง ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีพื้นที่ป่า เจ็ดแสน ไร่ และมีพื้นที่เสื่อมโทรมอยู่ หนึ่งหมื่น ไร่ บริษัทได้ริเริ่มโครงการ หนึ่งล้านกล้าสร้างป่าต้นน้ำ เพื่อเป็นการรักษาแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำท่าจีน และแม่น้ำแม่กลอง ห้าพัน ไร่ ในระยะเวลา ห้า ปี โดยโครงการดังกล่าว จะนำพาไปสู่ความยั่งยืนของแหล่งน้ำทั้งสามด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจทำให้น้ำดิบดีขึ้น สามารถลดต้นทุนในการใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตน้ำประปา สอง ด้านสังคม ช่วยเสริมสร้างจิตสำนึก และการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำผ่านการเป็นผู้ปลูก และดูแลผืนป่าแต่แรกเริ่ม และยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ปลูกป่าของโครงการ สาม ด้านสิ่งแวดล้อม เมื่อโครงการหนึ่งล้านกล้าสร้างป่าต้นน้ำดำเนินไป ห้า ปี ผืนป่าล้านกล้าของเราจะสามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกเข้าไป เพื่อใช้ในการสังเคราะห์แสง และก๊าซที่เป็นพิษต่อร่างกายมนุษย์และสิ่งแวดล้อม เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ด ล้านกิโลกรัม สามารถดักจับอนุภาคมลพิษ เช่น ฝุ่น ควัน และไอพิษต่างๆ เพิ่มขึ้นมากกว่า สี่ ล้านกิโลกรัม เพิ่มปริมาณออกซิเจน เพิ่มขึ้นมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านกิโลกรัม ทำให้อากาศบริสุทธิ์มากขึ้น มีปริมาณน้ำที่สามารถกักเก็บไว้ในดิน เพิ่มขึ้นมากกว่า หก ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้ชาวบ้านกว่า สามแสน ครัวเรือน มีน้ำใช้ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือน หนึ่งล้านกล้าสร้างป่าต้นน้ำ เพื่อสมดุลยภาพสู่ความยั่งยืน บริษัทน้ำประปาไทยจำกัดมหาชน